โลกโซเชียลเดือดเมื่อมีชาวเน็ตทัวร์ลงแอฟทักษอรไอจีหลังจากที่หนุ่มนนกุลชานนท์ ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบฝ่ายหญิงเฮลั่นบ้านกันไปแล้วสำหรับแฟนคลับของนักแสดงสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์ ที่หลายคนคอยเชียร์จากคู่จิ้นให้เป็นคู่จริง ล่าสุดเมื่อคนที่ผ่านมาวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายนนกุล ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายอมรับว่ากำลังจีบและสานสัมพันธ์กับแอฟทักษอรพร้อมเผยว่า ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาหลังจากที่ซีรีส์ถ่ายจบเมื่อได้คุยกันก็ยิ่งรู้สึกดีกับฝ่ายหญิงมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องวัยที่ต่างกันไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟน แต่หากวันไหนตัดสินใจใช้คำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยานั้นติดจรวดแน่นอน แอฟทักษอรทัวร์ลงหลังนนกุลเฉลยความสถานะหลังจากที่บทสัมภาษณ์นี่เผยแพร่ออกไปทั่วโลกออนไลน์ทางด้านอินสตาแกรมของโพลีพลัสขีดล่างยาดขีดล่างไห่ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเขาจีบแม่ฉันอยู่ นนกุลเริ่มจีบแม่แอฟด้วยการชวนไปกินข้าวยังไม่ใช่แฟนระยะทางจากแฟนไปถึงภรรยา คิดว่าไม่ควรใช้เวลานานเดี๋ยวเขาไม่รอผมใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมจากแม่พิมพ์ทิ้งไว้นะ ซึ่งมีแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างกระหน่ำ แต่มีบางส่วนกลับไม่เห็นด้วยจึงได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าแบบทัวร์ลงเลยก็ว่าได้อาทิโอเครู้เรื่อง บายนะคะแม่แอฟผิดหวังเสียใจเลิกติดตามวงการมายาปล่อยเขาไปเถอะมา support พ่อของประชาชนดีกว่าส่งชิ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีความหวังของประชาชน ดีเหมือนกันจะได้ไม่เกี่ยวกับวงการมายาไปเป็นตัวแทนประชาชนดีกว่าค่ะประชาชนจะได้พึ่งได้ อันนี้มันคือวงการมายาแต่นั้นคือตัวแทนของประชาชนความหวังความฝันของประชาชน อายุห่างกันเยอะเกินไปนะคะไม่เหมาะสมกันเลยแต่ก็พูดยากเนอะ ต่อไป คุณแอฟจะเหนื่อยมากต้องทำตัวให้เด็กอยู่เสมอ ผู้หญิงก็ดูคลั่งรักขนาดนั้นอย่ามากักพ่อฉันนะรำคาญ